สวัสดียามสายค่ะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศนะคะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศ อันนี้คือทะเลหัวหินนะคะ ที่มองเห็นภูเขาด้านหน้าโน้นก็คือเขาตะเกียบนะคะ พาเดินเล่น เปลี่ยนบรรยากาศการเดินนิดนึงนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สองที่เข้ามาอยู่หัวหินเนาะ ก็ พาเดิน ฝรั่งเยอะแยะเลยนะคะทุกคน ส่วนมากจะเป็นครอบครัวนะคะ วันนี้แค่มา test test ดูนะคะทุกคน ก็คือ จริงๆอ่ะ กะจะเดินมาหาซื้อของ ไหนๆมาแล้วก็เลยลงมา test ทะเลแถวนี้หน่อยนะคะทุกคน หาดตรงนี้มันสามารถเดินไปเชื่อมกับ ทางที่จะ เดินไปห้าง Market Village นะคะทุกคน หัวหินโซนนี้นะทุกคนน้ำน่าเล่นมากเลย ฉันต้องมาเล่นค่ะ แน่นอนเร็วๆนี้ <laughs> หาที่เล่นน้ำได้แล้ว ที่ไม่ได้น่ากลัวจนเกินไปนะคะทุกคน คือแบบ สวยนะใครว่าไม่สวยทะเลหัวหิน ทะเลหัวหินมันไม่ได้แคบนะคะทุกคนมันกว้างมาก ทะเลมันก็เชื่อมต่อกันนะจาก ดูสิทุกคน ปูเยอะมาก มันจะเป็นขุยปูนะ เยอะมาก อาจจะไม่เห็นเอ่อ อาจจะไม่เห็นคนที่เข้ามานะคะทุกคน อาจจะไม่เห็นเมนต์ถ้าเกิดใครเมนต์นะคะไม่แน่ใจว่าเน็ตหมุนหรือเปล่า ก็คือ อยากให้เห็น วิวใหม่บ้างเนาะ อันนี้คือหัวหิน หัวหินที่ถัดจาก หาดหัวหิน น่าจะซอยหกสิบเจ็ดเนาะที่ ที่คนนิยมไปเล่นนะคะ อ่า จะเดินจากตรงนู้นมาตรงเนี้ย เดินได้นะเดินหาดก็ได้แต่อาจจะแบบ แอบ ใช้เวลานิดนึง สำหรับสายฝอมือใหม่ เอ่อ ต้องหัดเดินมานะคะทุกคน ถ้าออกเดทอันดับแรกเลยฝรั่งเขาจะชอบพาเดินนะคะ อันเนี้ยถ้าเป็นตรงเนี้ย จริงๆอะทำ อยากไลฟ์ไว้เนี่ยอยากไลฟ์ให้มิสเตอร์ปีเตอร์เขาดูเนาะว่า เขาจะได้จับกลับมาเร็ว <laughs> เขาชอบทะเลมาก แล้วทะเลตรงเนี้ยทุกคนดู แพนให้ดูรอบๆ มันจะเป็นตึก อยากให้ เขาเห็นเนาะว่ามันเป็นแบบไหนยังไง เป็นทะเลเนี่ย เดี๋ยว จะหาวันเนาะมา มานั่ง บางทีอ่ะ อันนี้คือความคิดของพี่จุ๊บนะว่า จะ จะหาเวลามาไลฟ์ ไม่ตอนเช้าก็ตอนเย็น อ่า อาจจะเป็น พยายามมาให้เยอะสุดเนาะ เพราะว่าช่วงเนี้ย อาจจะไปไลฟ์ในเพจบ้าง เพจก็ยังไม่ผ่านกฎนะคะ แต่ YouTube อ่ะมันผ่านกฎแล้ว แต่ว่าคลิปเรามันไม่ปังไง มันก็เลยแบบ จะเงียบนิดนึงนะคะทุกคน ก็ มีรายได้ปีละครั้งเองนะทุกคน ทำ YouTube อ่ะ มันต้องมีความอดทน ก็ดู ตรงนู้นน่ะเป็นเรือ น่าจะเป็นเรือ เรือของทหารเรือแหละ เป็นเรือรบเนาะ ใหญ่มากกลางทะเลเลย แต่อันนี้พี่จุ๊บมาเดินเล่นหาเปลี่ยนบรรยากาศ หาคลิปวิดีโอให้มิสเตอร์ปีเตอร์เขาดูเนาะ เขาชอบเอ่อ ย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆของพี่จุ๊บที่พี่จุ๊บโพสต์เกี่ยวกับ การเดินทางเที่ยวกับเขาเนาะ แล้วก็ ไลฟ์อะไรประมาณเนี้ย ตอนตอนนี้ ประมาณสิบโมงเกือบเกือบสิบเอ็ดโมง แล้วก็ มันจะเป็นเวลาที่น้ำลงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ฝรั่งเขาจะชอบ มาเดิน มานอนมาอาบแดดกัน มาเล่นน้ำทะเลกัน วันนี้อากาศอาจจะอึมครึมนิดนึง ฝนจะตก ทุกคนดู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 เมฆ มืดเลยนะ หัวหิน กำลังดูว่าเราจะไปทะลุ หาดตรงไหน ที่มัน เดินไปแล้วเป็น Market Village ขอบคุณแปดล้านคนนะคะที่ยังอยู่ ขออภัยถ้าไม่ได้เห็นคอมเมนต์ใครนะคะ ใครที่ต้องการให้พี่จุ๊บ เอ่อตามกลับเนาะก็ได้นะคะ บรรยากาศ เขาตะเกียบจะอยู่ไกลนู้นท้องฟ้ามืดดำมาก น่าจะตกเร็วๆนี้ เมื่อวานก็ตก ตกนิดนึง แต่ตกไม่เยอะ อาจจะไม่ได้เห็น ทะเลชะอำแล้วนะคะช่วงนี้ เลยต้องเปลี่ยน location เป็นหัวหิน พยายาม จะหาเวลามาไลฟ์ ดูดูช่วงเวลาเนาะว่า จะเป็นเช้า หรือจะเป็นเย็นดี เอาที่เราว่างเนาะยังไม่นัดวันที่แน่นอน จะไม่ได้ทุกวันอาจจะวันเว้นวันหรืออาจจะ พยายามหาเวลาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพอพี่จุ๊บมาอยู่หัวหินแล้วอะ พี่จุ๊บจะต้องไปหาโรงเรียน เรียนภาษาเพิ่มเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรียนอยู่แค่สองวัน มิสเตอร์บอกว่ามันน้อยเกินไป ทุกคน อันนี้เขา เขาหาหอยอะไร เขาอยากดู หอยอะไร เขาหาหอย อ๋อหอยหอยตลับ หอยตลับ ทุกคนเนี่ยหอยตลับ อาเคยซื้อกินนะที่ไปชะอำอะไปซื้อกิน หาหอยตลับนะทุกคนที่เขาหาหอยตลับ อาชีพของแต่ละคนเนาะ ก็จะมีเรือประมง อันนี้ ตรงนี้ขึ้นตรงไหน ตรงนี้ขึ้น Market Village ไหมอะ กำลังงงๆนะทุกคนเพราะว่า จะไม่ได้เดินไปถึง ซอยโน้น ตรงนี้ไปทะลุตรงไหนจะให้ดู มันจะซอยที่สามารถจะเดินไป Market Village อยู่ตรงไหนวะ ทุกคนดู สองร้านคนเรียงอยู่ น่าจะแปดนาทีแล้วนะคุณ จะให้ดู โดยรอบฝนกำลังจะตก ก็เดี๋ยวบ่ายๆพี่จุ๊บจะกลับไปขนของ ไปขนของที่ ที่ชะอำนะคะ ก็ ไม่แน่ใจว่าหาดนี้มันใช่หาด ที่ขึ้นไป Market Village หรือเปล่าเมื่อกี้เราเดินลงมาหาดโน้น ตรงนี้ จำไม่ได้ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นได้ มันจะมีหลายหาดอยู่นะทุกคน ฮิลตันที่เห็นโรงแรมที่ไกลๆนู้นนะจะเป็น ซอยหัวหินตรงที่ ตรงที่มันติดกับ ตรงที่ติดกับ หาดหัวหิน ทุกคนพาดู พาดูน้องปูนะคะ จะซูมให้ดูปู ขอบคุณหกล้านท่านนะคะ ไม่แน่ใจว่าเน็ตมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือ หัวหินวันนี้นะคะทุกคน นักท่องเที่ยวเขาก็ยังมาโดนลงเล่นน้ำอะไรอยู่นะ เห็นไกลๆนู้นจะเป็นเรือรบ ฝรั่งเดิน ออกกำลังกายนอนอาบแดดทั้งที่ไม่มีแดดจะให้อาบนะทุกคน สิบนาทีแล้วนะคะพี่จุ๊บขอลงนะคะทุกคนที่ยังอยู่ขอบคุณนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่จุ๊บจะหาเวลามาไลฟ์แบบ นั่งไลฟ์ยาวๆอาจจะมาเล่นน้ำทะเลด้วยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะ มาอัปเดตให้ฟังนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ